ครับมาวิเคราะห์เกมคู่แรกนะครับเป็นทางด้านของสุพรรณบุรีครับเปิดสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีพบกับทางด้านการท่าเรือ
ครับ
FC ครับ
ก็จะเป็นเกม Friday Night นะครับคู่ต้องบอกว่าสุพรรณกำลังฟอร์มเยี่ยมเลยนะครับไม่แพ้ใครติดต่อกันมา
ครับ
ยาวนานมากๆนะครับขณะที่ท่าเรือใน2เกมหลังสุดก็เก็บมา6คะแนนนะครับ
ครับ ครับ
พร้อมๆณเวลานี้นะครับสุพรรณบุรีก็ตัวหลักนะครับจะเป็นโรมูโลนะครับศูนย์หน้าชาวบราซิลที่ยิงไปแล้วนะครับ10ประตูด้วยกันนะครับต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงมากๆนะครับโดยเฉพาะ
ครับ
การเล่นในบ้านเนี่ยต้องบอกว่าไว้ใจได้นะครับยังมีอากาโทชินะครับแล้วแนวรับก็จะมีแอนเดอร์สันดอสซานโตสรวมไปถึงสินทวีชัยด้วยที่จะเป็นตัวหลักของทีม
ครับ
ณเวลานี้นะครับขณะที่โยกไปที่การท่าเรือนะครับการท่าเรือเพิ่งจะ บุกไปเก็บชนะมากับนครราชสีมามาสด้าเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนนะครับความพร้อมเนี่ยตอนนี้ก็ปึกกันทุกตำแหน่งพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูกองกลางกองหลังกองหน้าก็บอสโควิดกลับมายิงประตูได้อีกครั้งนะครับก็น่าจะเป็นตัวหลักของทีมต่อไปในเกมนี้นะครับคาดว่านะครับอย่างแย่คือสุพรรณเนี่ยได้แค่เสมอ
ครับผม ต้อง ใช่ครับ ครับ ครับ อ่ะ
สุพรรณไม่แพ้ในบ้านแน่นอน
ใช่ครับสุพรรณก็เสมอไปแล้ว8เกมนะครับจากทั้งหมด14เกมนะครับ
ครับ เป็นจอมเสมอนะครับก็แต่แพ้ยากจริงครับสุพรรณบุรีนะครับก็คิดว่าสุพรรณบุรีไม่น่าแพ้ครับ
ครับผม ครับ